สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับโจเซลซิ่งนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันที่อุโมงค์ต้นไม้นะครับที่มทสนะฮะเรามาเจ้าดูตัวนิสสันโนตนะครับผมว่าตัวนี้มันเป็นดียังไงแล้วก็ลักษณะดีไซน์มันเป็นยังไงนะฮะก็คือตัวนี้นะฮะรูปทรงจะเป็นสไตล์แฮชแบ็กนะครับก็คือห้าประตูนะครับผมห้าที่นั่งนะฮะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมสามารถขับ ไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายเพราะว่าตัวนี้ความกว้างความกระของรถก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับผม เรามาดูที่ตัวไฟหน้ากันนะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะซึ่งให้ความสว่างมากกว่าปกติเพราะว่าตัวนี้จะให้ความกระจายของแสงมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเดียวนะครับไม่กระจายข้างนอกนะครับผม อ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตรง สัมภาระด้านหลังกันเลยนะฮะว่าจะสามารถใส่สัมภาระอะไรได้บ้างนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวพับนะฮะสามารถพับเบาะได้ แยกส่วนนะครับก็เป็นหกสิบสี่สิบนะครับ อ่าสามารถพับได้ราบขนาดนี้เลยคนที่มีของอะไรที่แบบยาวๆอย่างถุงก๊อฟอะไรเงี้ยสามารถใส่ได้เลยนะครับผม ก็ถ้าเป็นตัวธรรมดานะครับจะพับราบได้ทีเดียวแต่ว่าถ้าเป็นตัวท็อปนะครับจะพับเป็นหกสิบสี่สิบนะครับเพื่อให้ความสะดวกสบายเผื่อมีคนอยากนั่งข้างหลัง เนี่ยก็สามารถนั่งได้นะครับผม